อ่าพร้อม ไอ ดี นี้หนึ่งกล่องนะเป็นแพ็ค diamond ประจำเดือนกรกฎาคมนะของมันก็น่าสนใจอยู่แหละมีอะไรบ้างเนี่ยอ่ามีร้อยสิบบวกแปดมีร้อยเจ็ด ร้อยสิบบวกเจ็ดบวกแปดบวกหกถึงบวกแปดอ่ะมาของใครก่อนลุยอันนี้ ไอ ดี แรกนะครับทุกคนไปงานไวเขาเรียกว่างานไวไปแพ็คแรกแพ็คแรกปุ๊บมารับของก่อนก็นี่เลยเงินก็ได้เจ็ดล้านสี่หนึ่งอย่างแล้วก็การ์ดมีสามใบนะครับแล้วก็มีกันแตกแล้วก็มีคูปองเดี๋ยวเราเริ่มไปที่อันนี้ก่อนละกันหกถึงแปดไปอย่าเปิดนานไปขอแจ่มๆหน่อยเว้ยเออมันมีตั้งแต่หกถึงแปด เจ็ดถึงแปดแล้วก็บวกแปดล้วนไงเอออันนี้หกถึงแปดก่อนไปใบแรกขอรวยๆหน่อยขอรวยๆหน่อยเออแจ่มๆหน่อยเฮ้ยเดือนหน้าได้เจอกันอีกเฮ้ยเออแจ่มๆหน่อยขอแจ่มๆหน่อยไฟเย็นว่ะเอ้ยไฟมาว่ะเฮ้ย ยู ที ฝรั่งเศส อาร์ ดับเบิลยู โอ้โหเอาบวกแปดไว้ก่อนแล้วกันอ่ะใบแรกผ่านไปรู้เรื่องเวียนชะตาแล้วขาประจำ <laughs> กูคันหัวเลยว่ะไอ้เหี้ยกูคันหัวนะไอ้เหี้ยเอออ่ะไปใบที่สองอันนี้เป็นเจ็ดถึงแปดอืมตัวล็อกเอ่อรออะไรอ่ะเออเดี๋ยวอันนี้เป็นเจ็ดถึงแปดนะไปใบที่สองครับทุกคนขอจำๆหน่อยขอจำๆหน่อยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้นี้ขอจำๆหน่อยขอจำๆหน่อยไฟมาเฮ้ยอังกฤษว่ะ อาร์ บี ลิเวอร์พูลแจ่มปะเนี่ยตัวแจ่มปะเนี่ยเทนโอ้โหแม่งเอ้ยเป็นบวกเจ็ดโหแม่งเมื่อกี้บวกหกได้บวกหกอันนี้บวกเจ็ดได้บวกเจ็ดโอเคอืมกูจะลองอะนะเออใบแรกหกถึงแปดได้หกใบที่สองเปิดเจ็ดถึงแปดได้เจ็ดเออแม่อุตส่าห์มาตัวดีแล้วเนี่ยเทนอาโนอ่ะโอ้โหอันนี้ก็ต้องเป็นบวกแปดแล้วแหละเออเพราะว่ามันเป็นบวกแปด <laughs> โอ้โหแหมตามการ์ดเลยนะเออหกเจ็ดแปดไปลุยบวกแปดใบนี้กล่อง สี่พัน นะเดือนนี้ชุดแรกอันนี้ชุดแรกไปครับขอจำๆหน่อยขอจำๆหน่อยเฮ้ยจำๆหน่อยเฮ้ย จี อาร์ ยู อ่ะอังกฤษ ซี เอ็ม วัดลิดจูดจูดจูดไปลิงแฮมโอ้ยโอเคโอเคถือว่าไปได้สวยไปได้สวยอ่าไปได้สวยไปได้สวยเออไปได้สวยนะบอกแล้วว่าหกเจ็ดแปดไงเอออ่านี่ชุดแรกนะกล่องแรกกล่องแรกคุ้มแล้วครับเออคุ้มแล้วเฮ้ยพลังมันเยอะอยู่นะจูดเบลลิงแฮมอ่ะร้อยสามสิบเลยนะเว้ยเห็นนอกขายนอกด้วยเออไง รวยเออสองใบแรก เออรวยเหมือนกันแต่รวยคนละแบบอืมนอกได้สบายเอาสวยอ่ะเดี๋ยวไปดูพลังหน่อยดูพลังหน่อยเออ พอดีน้องก็ฟูงกิจพอดีไงเออนี่เป็นไง เอออ่าโอ้เดือดอยู่เดือดอยู่อ่าโอเคโอเคก็มากลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นชุดที่สองนะอ่าชุดที่สองชุดที่สองอ่าของน้องคนนี้ก็ขอบคุณน้องด้วยนะอุตส่าห์เอามาให้พี่เปิดนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละก็เป็นแพ็ค สี่พัน แล้วก็แพ็ค สองพัน นะครับอ่าผมซื้อพร้อมกันเลยแล้วกันนะ สี่พันหนึ่ง ฟุ้งฟิงอ่าแล้วก็ สองพันหนึ่ง ฟุ้งฟิงจัดไปอ่ะไปดูของกันนี่เลยก็ได้ประมาณนี้เงิน M ทั้งหมดก็ได้เป็นอ่ะเจ็ดล้านเจ็ดล้านสี่นะแล้วก็สามล้านเจ็ดป่ะเมื่อกี้เนี่ยอ่าสามล้านเจ็ดนะอืมเมื่อกี้เปิดได้เป็นจูดเบลลิงแฮมนะเอ่อจากการ์ดนี้แล้วก็เดี๋ยวเราดูก่อนดูเชิงก่อนเลยอ่ะโอเคสองใบชุดนี้สองใบก่อนไปลุยเปิดพร้อมกันเลยดิเออเปิดพร้อมกันเลยไปรวยมันต้องรวยแหละเออไม่รวยวันนี้รวยวันไหนวะขอไฟแบบเออแบบพุ่มไปเลยเออมา แจมแจมขอแจมแจมเออ เดือนหน้าได้เจอกันอีก อืมรอเปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเฮ้ยโอ้โห เห็นปีแล้วเห็นปีแล้วท้อแท้ ยี่สิบสี่ อี พี เห็นปีแล้วท้อแท้อ่ะผ่านไปบวกเจ็ดด้วย เอออ่ะอีกตัวบวกหกด้วยอ่าอีกตัวบวกหกด้วย เออขอให้รวยขอให้รวยไม่อย่างนี้แหละใบแรกใบแรกมันเป็นแค่ใบแรกเอ็งต้องเชื่อมือใบแรกดิวะอ่าเอ็งต้องเชื่อมือใบแรกไว้เปิดใบเดียวมันจะออกบวกหกอีกปะวะเมื่อกี้ใบนี้มันออกบวกหกนะแม็กซิแมงอ่ะเชื่อมือมันเปิดตรงดอเด็กแล้วกันเผื่อจะได้ดู ซี ยู ไป รอบนี้ขอแจมๆไม่เอาบวกหกนะเว้ย อ่าเฮ้ย ซี ยู ว่ะ เคนนี่ดาวกิดบวกแปดได้เปล่าบวกแปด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 บวกหกไอ้สัส <laughs> ตามระดับการ์ดก็นะเออหกคือหกเจ็ดคือเจ็ดคือถ้ามึงจะเปิดบวกแปดอ่ะมึงก็ต้องเปิดบวกแปดเออแค่นั้นแหละกูกูแทบสุดอ่ะกูบอกเลยตอนเนี้ยตอนนี้เจ้าของไอดีแบบ เริ่มแล้วนะเริ่มละเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้ว ไม่การ์ดมันออกดีแล้วนะเว้ยตัวก็ออกดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่บวกแปดไงเออเรื่องของเรื่องดูดิมันไม่ใช่บวกแปดนะดูดิบวกแปดทั้งสี่หมื่นโอ้ แล้วเอาบวกหกบวกหก เอ็ม เดียวรั่วเลยโอ้ยแม่งหนักเกินว่ะอาบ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 าต่อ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 อันนี้ก็เป็นเจ็ดถึงแปดไปเอาเมื่อกี้ดอเด็กไงเออเอาดอเด็กทีนึง ไปไป ขอบวกแปดแจมแจมบวกแจมแจมเฮ้ย อี อาร์ ยู สวิต ไอ้เหี้ย นี่มึงจะให้แบบนี้จริงเหรอวะถามจริงเออเกินไปเปล่าเพื่อนโอ้ย โอ้ เออ กูว่าหนักว่ะ เออไม่ของดีมันอยู่สองใบท้ายเออไอทีมคิวต่อไปรอเลยคิวต่อไปรอเลยเอออาการเริ่มออกแล้วเนี่ยหน้ากูเริ่มซีดแล้วโอ้ไม่ไหวว่ะเจ็ดถึงแปดออกเจ็ดแม่รู้เรื่องเอาไปไปไปอันนี้บวกแปดแน่นอนเว้ยเพราะว่ามันการันตีบวกแปด <laughs> ก็ถามแล้วว่าจะเอาคิวไหนเออถามแล้วว่าจะเอาคิวไหน รั่วเลยนะอันนี้บวกแปดแล้วเอาไปขอไฟแจ่มๆหน่อย ขอตัวใช้อ่ะเออขอไม่ขอเยอะหรอกขอสักห้าสิบล้าน โอเค จ้า ไอ้เชี่ย ปริญญาพี่ดูทรงแล้วกูน่าจะยับ ไอ้ นี่คือมึงออกอะไรวะเนี่ยเพื่อน โอ้โหเกินไปเปล่าวะเออกำเกินอันเนี้ยเออทีมหนีไปน้องเออเดี๋ยวกู login ไอ ดีก่อนรู้เลยนะของดีมันอยู่ใบท้ายนี่ของดีมันอยู่ใบนี้โจจีอายูมีคนมีมีคนเปิดได้ยังอ่ะมีคนเปิดได้ยังเพลงต้องมาเหรอเอาเปิดเพลงเลยเหรอถึงก็ต้องเปิดเพลงเลยเหรอหาเพลงแจ่มๆก่อน เออนี่แหละเพลงนี้แหละใช่เลยเออใช่เลยเออ เรียกพลังก่อนไป ไป เออ ขอปีแจมแจม ยับ ไอสัตว์ ยับ ปิดเพลงเลิก ไปปิดเพลง เฮียโอ้แม่งดูแม่งออกดิเดือนนี้แพ็ก อี พี เหรอแม่งออกแต่ อี พี เออโอ้แล้วคนแรกแม่งเปิดได้จูดเบลลิงแฮมอันนี้เปิดได้อะไรเนี่ยโจคิมเฮนเดอร์เซนที่แม่งหนักเกินโอ้แม่งหกพันนะเว้ย ไอดีเนี่ยหกพันนะเออพี่บอกเลยหกพันดูที่ได้วันนี้ดิ เฮีย อืมจะหลุดเลยมีใกล้สุดคือตัวเนี้ยแล้วแม่งออกบวกบวกหกอ่ะ ที่แม่งหนักเกินนะเออเงินอยู่ในอากาศอืมถ้าไม่เปิดก็อยู่ในอากาศต่อไปร้อยแปดแม่งออกใบเนี้ยเออแล้วร้อยสิบแม่งออกใบเนี้ย เชี่ยแม่งว่าหนักปะล่ะเออแม่งออกคือถ้าแม่งออกยี่สิบสี่ อี พี แม่งหนักเลยอ่ะ